สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับผม ก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่รับชมนะครับช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับผม วันนี้นะครับก็เป็นวันแรกนะครับที่ช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับได้กลับมา ทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ ไม่ได้ทำคลิปเนี่ยเป็นเวลานานมากๆเลยนะ FC นะครับ ก็ นะครับแมงกะบี้ก็จำได้ว่าคอนเทนต์สุดท้ายนะครับที่ผม นำ ลงไปทำคอนเทนต์รักต่างวัยนะที่เป็นคอนเทนต์สุดท้ายที่ผมได้ถ่ายคลิปลงช่องนะครับ ตอนนี้นะครับ แมงกะบี้ก็ได้นำช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ มาลงคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ช่องเนี่ยได้มียอด sub แล้วก็ ยอดเงินที่มันสามารถนะครับเลี้ยงชีพได้นะครับ อย่างน้อยนะครับช่องผีเสื้อฟิล์มเนี่ยนะครับ เดือนหนึ่งเนี่ยนะครับสามารถทำรายได้สัก100เหรียญต่อเดือนก็ยังดี นะครับเพราะว่าจะได้ช่วยช่องใหญ่ อย่างช่องแมงกะบี้ฟิล์มเนี่ยนะครับในการ เงินเดือนนะครับมันจะได้เพิ่มขึ้นนะครับอย่างน้อย100เหรียญก็ถือว่าช่วยชีวิตได้นะครับ FC นะครับ ก็นะครับตอนนี้นะครับยอด sub นะครับช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับอยู่ที่ 17,000 นะครับผม ก็ เหลืออีกไม่มากนะครับที่จะไต่เต้าไปสู่ นะครับ 20,000 sub นะครับผมแต่ผมก็คิดว่า ผม มีความตั้งใจที่จะ ทำช่องผีเสื้อฟิล์ม ให้ได้ 20,000 sub ภายในปีนี้นะครับผม FC ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ FC ที่เพิ่งเจอช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ จริงๆแล้วช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับ ทำมา ทีหลังช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะฮะเพราะว่า ผมใช้ช่องแมงกะบี้ฟิล์มตั้งแต่กกอกแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นผมก็เปิดช่องที่2ก็คือช่องผีเสื้อฟิล์มช่องนี้นะครับที่ เปิดใช้งานนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นที่ ผมทำคลิปเนี่ยช่องนี้ก็ ไม่ค่อยได้ออกมาทำคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ประชาสัมพันธ์ ให้ FC ได้รับทราบว่า ตั้งแต่วันนี้นะครับช่องผีเสื้อฟิล์มก็จะมาทำคลิปทุกๆวันนะครับ ก็อย่างน้อยต่ำๆก็อย่างน้อยก็ วันหนึ่งก็ต้องมี1คลิปนะครับแต่ผมคิดว่า ผมจะทำลงช่องผีเสื้อฟิล์มสัก2คลิป3คลิปประมาณนี้นะแล้วแต่วันนะ FC นะครับแล้วแต่วันและเวลาที่กำหนดแล้วก็ จังหวะคอนเทนต์ที่เราสามารถถ่ายลงช่องได้นะครับ คอนเทนต์ช่องผีเสื้อฟิล์มนะครับหลักๆก็ยังเหมือนช่องแมงกะบี้นะครับก็คือ คอนเทนต์ทั่วไปคอนเทนต์ส่วนตัวทำอะไรอยู่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ถ้ามี เหตุการณ์หรือคนดังเราก็สามารถตามไปถ่ายได้นะ FC นะครับ ตอนนี้เราก็จะก้าวไปด้วยกันนะครับ สำหรับ FC ท่านไหนนะครับที่เคยติดตามช่องผีเสื้อฟิล์มแล้วนะครับผม ก็อย่าลืมนะ เวลาที่ผมถ่ายคลิปลงช่องนะครับ FC อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ให้โฆษณาเล่นให้จบนะครับ เพื่อที่ช่องผีเสื้อฟิล์มเนี่ยนะครับ จะได้ทำรายได้จาก YouTube แล้วก็สามารถประคองช่องไปได้นะครับ ถึงแม้ว่าจำนวนผู้ติดตามในช่องจะมีน้อยนะครับ จะมีแค่ 17,000 ผู้ติดตามเองนะครับ แต่ก็ถือว่าช่องที่มีผู้ติดตาม 10,000 ก็ถือว่าช่องก็โตขึ้นนะครับ แต่ก่อนก็ยังเป็นช่องหลักพันนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือว่าไต่เต้ามาถึงหลักหมื่นได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ก็ฝาก FC ด้วยนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องผีเสื้อฟิล์มให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ทักทายและแนะนำช่องนะครับ จึงเป็นคลิปแรกของวันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปต่อไปในช่องกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผีเสื้อฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ